กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบักเต้นะก็วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บนะครับขุด Bitcoin นะครับใหม่นะครับผมนะก็มาใหม่จริงๆนะท่านผู้ชมนะเพิ่งเปิดใช้งานได้ประมาณ สามสิบ วันนะครับนะสำหรับ เว็บเว็บนี้นะครับผมนะก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ ตอนนี้นะครับมีนักลงทุนนะครับหรือนักขุดอะ มาขุดอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง คนนะครับแล้วก็ถอนทั้งหมดแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์แล้วก็คนที่ฝากหรือเติมซื้อแรงขุดอะไรไปนะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็จะครบหนึ่งดอลลาร์เว็บนี้นะครับนะก็มาใหม่นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแถบบ้านสถิติคุณสมบัติ คุณสมบัติตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับอของบริษัทนี้นะครับผมนะก็ความเร็วคราวการขุดนะครับนี่ นี่ก็จะเป็น สายลงทุนนะเดี๋ยวเราค่อยไปดู ในเว็บกัน ก็โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ระบบนะครับผมนะหรือเข้าไปขุดนะเราก็ต้องมีบัญชีก่อนนะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับก็ถ้าใครสมัครฟรีนะครับหรือ ลิงก์ข้างใต้นี้เลยนะครับผมนะก็จะได้รับแรงขุดฟรีเพิ่มขึ้นอีกอีกประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ ถ้าลงทะเบียนนะครับฟรีหนึ่ง จี เอช ทับ เอส นะครับผมนะก็สายฟรีไม่ไม่ควรพลาดนะครับผมก็สามารถเข้ามาขุดได้นะก็มันน่าจะถอนได้นะครับท่านผู้ชมก็เห็นเนี่ยถอนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง นะครับก็โอเคนะครับอย่างแรกท่านผู้ชมก็ต้องกดลงทะเบียนนะครับจะกดตรงข้างบนขวาตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับกดไป ตรงนี้เป็นชื่อของเรานะครับชื่ออะไรก็ได้เลยตามที่ผมบอก อีเมลขอเป็นอีเมลจริงๆนะครับผมนะใส่ไป แล้วก็อันที่สามใส่รหัสผ่านแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็กด ลงทะเบียนพอกดลงทะเบียนเสร็จนะครับ ให้ย้อนกลับก็ได้หรือกดตรงเข้าสู่ระบบนะครับ ให้เรานะครับกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับมา โอเคนะครับท่านผู้ชม พอกดเข้าสู่ระบบนะครับมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผมนะก็โอเคนะครับก็ให้ใส่อีเมลของท่านไปแล้วก็รหัสผ่านไปนะครับผมนะก็โอเคนะครับก็ เดี๋ยวผมขอกดเข้าสู่ระบบเลย โอเคนะครับนี่นะครับหน้าขุด Bitcoin ของผมนะครับนะก็ เดี๋ยวผมแปลภาษาให้นี่นะครับความเร็วคราวในการขุดนะก็นี่เลย สวัสดีสถิติของคุณเป็นแบบเรียลไทม์นะครับผมนะนี่พลังงานการขุดนะครับ หนึ่ง จี เอช ต่อวินาทีนะครับก็อันนี้คือการขุดนะก็ Bitcoin ตัวเนี้ยก็ก็มันก็จะเป็นอ่าเหรียญแบบ มันจะเป็น ยู เอส ดี ให้เรานะครับผมนะ ยู เอส ดี นะครับผมนะก็คือ คิดเป็นดอลลาร์ให้เรานั่นแหละเออ แต่เราถอนเป็น Bitcoin แล้วผมนะดูตรงถอนนะเดี๋ยวค่อยมาดูตรงถอนโอเคนะครับก็หน้าการถอนนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็นี่นะครับสมดุลนะครับตอนนี้ก็ขุดได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สองหนึ่งเจ็ดห้าสาม ยู เอส ดี ครับก็ กำไรทั้งหมดนะครับในวันนี้นะครับก็จะแบบณตอนนี้นะ ที่ได้นะครับก็ น่าจะต่อวินาทีนะครับหรือสองนาทีก็จะได้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบ สองหมื่นหนึ่งร้อย สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดี นะครับแล้วกำไรรายวันนะครับก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามศูนย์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  ยู เอส ดี นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็นี่นะครับพลังงานการขุดของเรานะครับก็ความเร็วนะครับอยู่ที่ หนึ่ง จี ครับ H ต่อวินะครับ กำไรรายวันก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะผมเพิ่งสมัครเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะก็ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้เลยนะครับผมนะก็โอเคนะครับ ก็หน้านี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็ปล่อยขุดไปปิดโทรศัพท์หรือคอมนะครับขุดได้หมดนะครับอันนี้นะก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับหน้าหน้าหน้านี้มันก็จะเป็นกับการขุดนะก็เราก็ปล่อยมันขุดไปเลยนะครับเราไม่ต้องสนใจนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูการลงทุนนะ การการลงทุนนี้ก็จะเป็นแบบว่า ความเร็วนะครับก็คือ หนึ่ง จี เอช นะหรือจะ สอง จี เอช สาม จี เอช สี่ จี เอช นะครับก็หนึ่งดอลลาร์นะครับห้าดอลลาร์สิบดอลลาร์สิบห้าดอลลาร์ สามสิบดอลลาร์ห้าสิบดอลลาร์เจ็ดสิบห้า ร้อย ก็แรงขุดเยอะๆก็จะราคาเพิ่มขึ้นไปนะครับผมนะก็ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะก็ ถ้าใครอยากลงทุนนะครับก็สามารถซื้อแรงขุดได้นะแต่ผมบอกเลยว่าเราสายฟรีนะครับเราอย่าเพิ่งซื้อนะเราก็ปล่อยมาขุดไปนะครับเพราะว่าขั้นต่ำเว็บนี้นะครับถ้าถึงสามเหรียญนะครับถอนได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูการถอนเลย นี่นะครับการถอนนะครับท่านผู้ชมก็นี่นะครับ การถอนขั้นต่ำนะครับสาม ยู เอส ดี นะครับ btc นะครับไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็ ถ้าถ้าเราจะถอนนะครับเราเราต้องมี สามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ เหรียญนะครับก็คือสามเหรียญนั่นแหละนี่เห็นไหม ค่าต้องมากกว่าหรือเท่ากับสามตรงนี้นะครับผมนะสามเหรียญนั่นแหละสามเหรียญก็ตกอยู่ที่ประมาณเกือบร้อยนะผมนะประมาณนั้นนะก็ตรงนี้เราก็ copy นะครับที่อยู่กระเป๋า btc มานะครับผมนะแล้วก็ใส่แล้วก็กดถอนนะครับนี่ ยังไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ ต้องรอยอดถึงนะครับผมนะก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ รีบๆกลับมาขุดกันนะครับผมนะ ประมาณไม่ถึงสองอาทิตย์มั้งนะผมว่านะน่าจะถอนได้แล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูใบ แจ้งหนี้นะครับก็คือแบบตรงนี้จะเป็น ใบเงินฝากของเราถ้าเราฝากมันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็ถ้าใบถอนมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับเป็นรายการให้เรานะครับผมนะก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ที่เขาชำระเงินให้แต่ละท่านนะครับนี่นะครับผมนะ ก็มีนักลงทุนนะครับถอนมาแล้วนะครับผมนะ ก็ นี่นะครับโอ้โหคนนี้ถอนร้อยดอลลาร์นะครับคนนี้ถอน สามจุดห้าห้า ดอลลาร์คือแบบถึงยอดปุ๊บก็ถอนเลยนะครับผมนะ พวกนี้นะอือสุดนะครับผมนะ ก็น่าจะจ่ายจริงนะครับผมนะครับเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับบล็อกเชน ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ อือหือ เว็บนี้น่าจะจ่ายจริงนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับก็สามารถเชิญเพื่อน มากดขุดได้นะครับผมนะก็ รายได้จากการเชิญเพื่อนจะได้จากพันธมิตรนะครับก็จะเป็น ยู เอส ดี นะครับหรือแรงขุดมั้งนะครับนะก็ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถกดเข้ามาสมัครแล้วก็ขุดนะครับก็จะได้รับโบนัสแรงขุดฟรีนะครับผมนะก็โอเคนะครับผมนะลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถ้าใครอยากอ่านก็สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับเขาก็มีกิจกรรมอะไรหรือขั้นต่ำในการฝากคืออะไรก็ประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ฝากกับ แอปนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะ ฝากเว็บนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากขุดนะครับก็เข้ามาขุดได้นะครับก็โอเคนะครับลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะสมัครปุ๊บขุดปั๊บได้รับแรงขุดปั๊บเลยนะ ก็โอเคนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะก็โอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนจะขุดอย่าง มีความสุขนะครับนะแล้วก็ถ้าถึงยอดสามเหรียญปุ๊บผมจะมาถอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็โอเคนะครับผมนะก็ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม